บ้านมันถูกดีไซน์มาเป็นบ้าน modern นะครับ แต่ว่าอยากทำให้มันเป็นดูเป็นบ้าน loft เอ่อจริงๆย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับผม บ้านมันถูกดีไซน์มาเป็นบ้าน modern นะครับ แต่ว่าตอนมาซื้อตัดสินใจคุยกับ ทีมงานว่าอยากทำให้มันเป็นดูเป็นบ้าน loft ให้ดูเป็นความมีความแบบว่า industry หน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ดีไซน์ออกมาเป็น loft ครับสไตล์ loft ตอนแรกเลยมันมันมันมีหลาย draft มากนะครับ ที่ผมคุยกับเอ่อเขาเรียกว่า interior หรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่หลาย ๆ ทีม คือเรามีต่อเติมออกไปข้างนอกด้วย อย่างมีห้องอัด มีห้องอาบน้ำ outdoor แล้วก็มีตอนแรก draft แรกตรงห้องนั่งเล่นจะเป็นโต๊ะสนุก แล้วก็ตรงบาร์จะเป็นที่เก็บ กีตาร์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆ เปลี่ยน เป็นบาร์แทน เปลี่ยนเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็background ทีวีก็เปลี่ยนเป็นเหล็กตามบาร์อะไรเงี้ยครับ ให้ดูเขาเป็น loft มากขึ้นเลย จริงๆแล้วผมเคยไป เอส บี ตรงที่เอ่อเอ่อ ซี ดี ซี นะครับ ก็คือไปที่เดียวแล้วก็ทุกอย่างจบที่นั่น คือวันนั้นจำได้ว่าไปถ่าย vlog กัน แล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้าน ตอนนั้นไปซื้อเอ่อเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน ห้องนอนที่สอง ได้มาหนึ่งเซตแล้วมันมีมันมีเหมือนเป็นโซนโซนหนึ่งที่แบบว่ามีแต่ของแต่งบ้านที่เกี่ยวกับ loft อะครับแบบว่าเก้าอี้อย่างอย่างอย่างโต๊ะกินข้าวเนี่ยครับได้ทางจาก เอส บี มาก็ เข้ากับบ้านพอดี ด้วยสีของโต๊ะ ด้วยสีของไม้ ด้วยสีของอะไรเข้ากับสีไม้ที่บ้านพอดีอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยครับโซฟาเนี้ยตอนแรกก็ไม่มีหนังสีดำตอนแรกก็บอกว่าตอนแรกเป็นสีน้ำตาลแต่ว่ากลัวไม่เข้ากับบ้าน อยากได้สีดำก็เลยขอว่าทำเป็นหนังสีดำให้ได้ไหมอะไรเงี้ยทาง เอส บี ก็ทำเป็นหนังสีดำให้ได้อะไรเงี้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกง่ายแล้วก็เข้ากับบ้านได้ง่าย ทุกคนที่อยากดูบ้านหรืออะไรเงี้ยให้ไปที่แบบว่า เอส บี ก็จะมีทุกอย่างอยู่ตรงนั้นให้เลือกสรรผมว่ามันค่อนข้างสะดวก ดีนะครับ เพราะสินสินค้าทุกอย่างที่มา เหมือน built-in เงี้ยครับต้องมีการติดตั้งทั้งช่างมาหน้างานอะไรเงี้ยเขาก็ส่งช่างมาหลายคนแล้วก็ทำงานรวดเร็วอะไรเงี้ยครับก็ดีครับผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทุกอย่างที่มาติดอย่างห้องนอนที่ต้องมี built-in ตู้นั่นนู่นนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับ ครับขอบคุณครับ